สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอาริยาพระเครื่องนะครับวันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสองนะครับผม ประจำวันที่สิบนะครับเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้มาเปิดในราคาองค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะครับพี่ราคาเดียวเลยนะครับวันนี้ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม สองร้อยบาททุกรายการนะครับพี่วันนี้ สวัสดีตอนเย็นนะครับผมวันนี้มาพบกันช่วงเย็นหัวค่ำนะครับพี่วันนี้ เพิ่งเสร็จธุระนะครับพี่ห่างหายไปวันสองวันนะครับผมนี่ครับ ได้พระมา ชุดพระเหรียญนะพี่นะวันนี้เอาองค์ละสองร้อยบาททุกรายการรายการที่หนึ่งเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง รายการที่หนึ่งนะครับ สองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับพี่ส่งฟรีนะครับ รายการต่อไปรายการที่สองนะครับเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก รายการที่สอง รายการต่อไปรายการที่สาม อันนี้เป็นหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสนะครับ รายการที่สาม ด้านหลังเป็นไพลีพินาศสองหนึ่งนะครับปีสองหนึ่ง รายการต่อไปรายการที่สี่นะครับหลวงพ่อทบชนแดนนะครับเหรียญหลวงพ่อทบชนแดนปีหนึ่งแปดนะครับ รายการที่สี่ รายการต่อไปรายการที่ห้านะครับเป็นเหรียญ อ่าเจ้าคุณนอนะครับเหรียญหลังเต่าเจ้าคุณนอนะครับ รายการที่ห้า รายการต่อไปรายการที่หกนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รายการที่หก รายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเนื้ออันปาก้า รายการที่เจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่แปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะครับ รายการที่แปด เหรียญหลวงพ่อมุมปีหนึ่งเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่เก้านะครับ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ปีสามหกนะครับ รายการที่เก้า รายการต่อไปรายการที่สิบเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโล เนื้ออันปาก้านะครับรุ่นแรกปีศูนย์เจ็ด รายการที่สิบ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับเหรียญเจริญพรล่างนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ปีสามหกนะครับ เมื่อกี้เจริญพรบนนะพี่นะอันนี้เจริญพรล่าง รายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สิบสอง อันนี้ไม่ทราบที่นะครับพี่ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ วัดสาวชะโงกนะครับ สองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับสองสี่เจ็ดเจ็ด รายการที่สิบสอง รายการต่อไปรายการที่สิบสาม เหรียญพระพุทธชินราชนะครับ ด้านหลังเป็นยันอกเหล่า รายการต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับรายการที่สิบสี่ไม่ทราบที่นะครับ ด้านหลังเป็น พระพุทธชินราช รายการต่อไปรายการที่สิบห้านะครับเหรียญหลวงปู่รอดเนื้ออัลปาก้านะครับ รายการที่สิบห้า รายการต่อไปรายการที่สิบหกนะครับหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์ รายการที่สิบหก รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญพระพุทธชินราช รายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับหลวงพ่อเดิมสองสี่เจ็ดศูนย์นะครับ รายการที่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยบ้านเค รายการที่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ พระเทศโลนะครับรายการที่ยี่สิบ เนื้ออัลปาก้านะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดช่องลมนะครับ สองสี่แปดสี่ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ไม่ทราบที่นะครับด้านหลังเป็นหลังแบบแบบนี้นะครับพี่ รายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับเนื้ออัลปาก้า รายการที่ยี่สิบสามปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับรายการที่ยี่สิบห้าอันนี้ไม่ทราบที่นะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับหลวงพ่อทองสุขรายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบหก เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับรายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโล ต่อโค้ด number หกแปดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนรุ่นแรกเนื้ออัลปาก้า รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้า เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเขียนนะครับรายการที่ยี่สิบเก้า ปีศูนย์ห้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบ เป็นพระพรหมสี่หน้านะครับ พิธีไหว้ครูหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ รายการที่สามสิบ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก รายการต่อไปรายการที่สามสิบสองนะครับเป็นเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่ออิฐนะครับวัดจุฬามณีสองสี่สี่อ่าสองห้าสี่ห้านะครับปีสี่ห้ารายการที่สามสิบสอง รายการต่อไปรายการที่สามสิบสามเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม รายการที่สามสิบสาม รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่ เหรียญพระพุทธชินราชปีสองสี่หกเจ็ดนะครับด้านหลังเป็นยันอกเรานะครับวัดลานคาสุพรรณบุรี รายการที่สามสิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้านะครับเป็นเหรียญพระปิดตา รายการที่สามสิบห้านะครับหลังวงเดือนนะครับผม รายการสุดท้ายนะครับพี่รายการนี้สามสิบห้ารายการนะครับผมวันนี้สองร้อยบาททุกรายการนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้าหรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ